สวัสดีครับ Isuzu_nan1989 นะครับวันนี้มาปะเซียวโรดกับเซียวเบนนะครับ
ครับผม
ในงานขอบคุณลูกค้านะครับผมก่อนอื่นนะครับขออนุญาตคือลูกค้าคนนี้นะครับแนะนำตัวกันนะครับชื่ออย่างนะครับผม
ครับ สวัสดีครับผมชื่อ เริ่มสายประทาครับ
คุณเริ่มสายประทานเนาะครับเนาะครับออกรถกับเซียวเบนเป็นไดพ้องครับประทับใจตรงไหนเซียวเบนพ้องครับ การบริการเนาะ
ประทับใจครับการบริการครับ
โอเคครับ
ติดตามดีครับ
ติดตามดีเนาะแล้วรถล่ะครับเป็นไดบ้างครับใจดีก็ครับ
ใจดีครับ
ประหยัดน้ำมันเนาะครับเนาะครับผมนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตสอบถามลูกค้าก่อนนะครับลูกค้าชื่ออย่างครับ
ทวีชัย คำป๊าครับ
คุณทวีชัยคำปานะครับออกรถกับเสี่ยวเว่นเป็นได้บ้างครับ ยิ้มนี่คือ <laughs> บริการดีก็ครับผม
ครับ บริการดีครับ
จองรถเหมือนก็ครับผม
รวดเร็ว
จองรถบ่เมินครับ
เหมือนเนาะรถคันนี้นี่หันแล้วนี่คือชอบเลยแมันนะครับ
ครับ
ครับผมล้อแม็กแตงนี่เซียวเว่นจัดโปรคือเลยเหมือนกันครับ
ครับ จัดการให้หมดครับ
ครับผม งามเลยแมันนะครับผม
ครับ
สาวๆหันนี่แลเลยมันนะครับ <laughs> กรีด
กรี๊ดเลย
แต่อยากจะบอกนะครับอันนี้ลูกค้าซื้อสดนะครับผมเงินสดนะครับบ่ใจเงินผ่อนนะครับผมซื้อสดนะครับ
เลยนะครับเนาะ ซื้อสดนะครับ <laughs> โอเค
สุดยอด
โอเคครับ
ปอเลี้ยงจากโกบอนเฮาครับ
เอาปเลี้ยงจากโกบันเฮานะครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
เอานานครับ แนะนำตัวนะครับผม
ชื่อปลัดชัยกันทวงศ์ครับ
เป็นไดมองครับออกรถกับเซล
เหมาะครับดีออกง่ายครับ
ต่อทุกวันนี้ใจงานประเภทไหนครับ
อ๋อใจหลักยางหลักหยังนะเนาะบ้านนะ
รถรุ่นอะไรอย่างครับนี่เอานานออกนี่รถรุ่นอย่างครับ
รถรุ่นพีเรเดอร์เนาะ 1.9 ครับ
สองประตูเนาะยกสูง
สองประตูครับ
ครับเอานานออกรถนี่เป็นจะได้มั้งครับประทับใจตรงไหนของ
ประทับใจนะการบริการการอย่างดีเนาะออกง่าย
ประหยัดน้ำมันก็
ประหยัดน้ำมันขนาด
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่สนใจออกรถ Isuzu นะครับ ติดต่อเซลเบนได้ที่เพจ Isuzu น่านนะครับเซลเบนหรือว่าติดต่อมาทางเบอร์ได้นะครับ082ครับ649 9075นะครับครับผม